กราบสวัสดีครับผมเต้นะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะพาทุกคนนะครับที่เป็นคนไทยคนลาวหรือแม้กระทั่งพี่ๆชาวกัมพูชานะครับมาชมคลิปนี้เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่มาจากสื่อการเรียนการสอนของประเทศไทยนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยบอกว่ามาทำความรู้จักกับประเทศกัมพูชานะครับ ก็ต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะทำประมาณเมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว ก็อาจจะมีในส่วนของการเปลี่ยนแปลงในด้านของประชากร แล้วก็เรื่องของ ค่าเงินนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาทำความรู้จักประเทศกัมพูชามากขึ้นนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เป็นข้อมูลที่แบบลงลึกมากนัก แต่ว่าก็ยังเป็นข้อมูลแบบเบื้องต้นที่คนที่สนใจประเทศกัมพูชาเนี่ยก็จะได้ทราบนะครับสำหรับอย่างผมเนี่ยมา reaction ประเทศกัมพูชามาคุยกับคนกัมพูชาเนี่ยเราก็ต้องรู้ถึงประวัติรู้ถึงความเป็นมาของประเทศเขาบ้างนะครับ ก็นั่นแหละครับ พร้อมแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็ไปชมคลิปด้วยกันเลยครับไป
ประเทศกัมพูชา หรือ Cambodia เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในส่วนใต้ของคาบสมุทรอินโดจีน
กัมพูชา
อาณาเขตติดต่อกับประเทศไทย ลาว เวียดนาม และอ่าวไทย
ไทยลาวเวียดนาม
มีพื้นที่ 181,035 ตารางกิโลเมตร มีเมืองหลวงชื่อ พนมเปญ
พนมเปญ
กัมพูชามีประชากรประมาณ 15 ล้านคน ประกอบด้วยชาวเขมร 94% ชาวจีน4%และอื่นๆอีก2%ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธมากถึง 95%รองลงมาคือศาสนาอิสลาม
ปัจจุบัน 16 พุทธ
ศาสนาคริสต์ และศาสนาพราหมณ์ฮินดู
พราหมณ์ฮินดู
ภาษาราชการคือภาษากัมพูชา นอกจากนั้นยังมีการใช้ภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส เวียดนาม ไทย และจีน
จีน
กัมพูชามีระบอบการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตย มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข
ประชาธิปไตย เป็นประมุข
และมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำรัฐบาล
ฮุนเซนนะครับนายฮุนเซน
ธงชาติของกัมพูชาเป็นภาพของปราสาทหินนครวัดสีขาว หมายถึงสันติภาพและศาสนา
ศาสนา
แถบสีแดงหมายถึงชาติ และแถบสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์
ชาติ
วันชาติคือวันที่ 9 พฤศจิกายน ดอกไม้ประจำชาติคือดอกลำดวน เป็นดอกสีขาวเหลือง
ด้วย
มีกลิ่นหอมช่วงเวลาค่ำ เนื่องจากกลิ่นที่หอมนี่เอง
ได้รู้ความเยอะมากเลย
ในอดีตมักเปรียบดอกลำดวนกับผู้หญิงกัมพูชา ในด้านเศรษฐกิจ ประเทศกัมพูชาใช้สกุลเงินเรียล เมื่อเทียบกับเงินไทย
เรียว
1 บาทไทยจะเท่ากับประมาณ 110 เรียล ประเทศกัมพูชามีสินค้าส่งออกที่สำคัญ คือเสื้อผ้าสำเร็จรูป สิ่งทอ รองเท้า ปลาน้ำจืด ข้าวและยางพารา
พระน้ำจืด
ส่วนสินค้านำเข้า คือน้ำมันปิโตรเลียม วัสดุก่อสร้าง เครื่องจักร ยานพาหนะ และเครื่องใช้ไฟฟ้า กัมพูชาเป็นประเทศที่มีแหล่งวัฒนธรรมอันเก่าแก่ มีประวัติศาสตร์สืบทอดต่อกันมายาวนาน จึงมีสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์หลายแห่ง
นครวัดเนาะ
เช่น ปราสาทนครวัด หรือ
นครวัด
อังกอร์วัด
อังกอร์วัด
ปราสาทนครธม หรืออังกอร์ธม
อังกอร์ธม
ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ และสร้างรายได้ให้กับประเทศกัมพูชา
ได้รับความรู้มากมากขึ้นเลยครับ
คือนักท่องเที่ยวที่จะมา ชมปราสาทนครวัดถ้าไม่ได้มาดูพระอาทิตย์ขึ้นนี้นะครับ จะเหมือนที่จะมาไม่ถึงเหมือนกัน
อ๋อ
ทำไมครับ เพราะว่าเราอยากให้มาดูพระอาทิตย์ก็คือ
พี่เรศสมุทร
เราอาจจะพูดว่าสุริยะใช่ไหมฮะ
ครับ
สุริยะก็คือสุริยะก็คือพระอาทิตย์นั่นแหละ
ครับ
แล้วผู้ที่ได้สร้างปราสาทนครวัดนี้นะครับ
พูดภาษาไทยเก่งมาก
ก็คือเป็นสุริยะวรมันที่สอง
เป็นไกด์
อืม
สุริยะนี่คือ เป็นตัวพระอาทิตย์ส่วนวรมันก็คือเปรียบเสมือนเป็น เสื้อเกราะเสื้อป้องกันช่วยทำให้ประเทศนี้อาณาจักรนี้คือดีขึ้นนะครับ
อืม
ตอนที่พระองค์เข้าที่วงคตไปแล้ว
อืม
นครวัดนี้ถูกเขาให้นามว่าบรมวิษณุโลกา หมายถึงว่าที่นี้เป็นที่
ครับ
บรม
ขององค์พระวิษณุ
พระวิษณุองค์พระวิษณุ
เราสังเกตดูร่างกายของอัปสรานะครับดูแล้วจะ
ครับ
สวยเนาะ
มีรูปทรงแบบสง่างาม เอว
อืม
ทรง
อกหน้า แล้วก็การแต่งตัวแต่งผ้านี่ก็ดูแล้วก็
เชฟ
อืม
สวยมีชีวิตชีวาขึ้นมา แล้วก็แกะบนหินนะครับก้อนใหญ่ๆนะฮะ
ครับ
แล้วก็อยู่ข้างหลังก็มีลวดลายอยู่ด้วยนะครับ
หินนี่เป็นหินทรายทั้งหมดไหม
หินทรายทั้งหมดเลยนะครับ
ทั้งหมดเลย
แต่จริงๆอยู่ข้างในนี้จะมีศิลาแลง
ครับ แต่ว่าด้านนอกที่เห็นที่แกะสลักสวยงามนี้จะเป็นแกะบนหินทราย
หินทรายข้างนอกหินทรายหมดเลยนะครับ
หินทราย
ปราสาทหินนครวัด อยู่ที่เมืองเสียมราฐ หรือชื่อท้องถิ่นออกเสียงว่า
เสียมราช
เสียมเรียบ ห่างจากกรุงพนมเปญเมืองหลวง
เสียมเรียบ
314 กิโลเมตร เช่นเดียวกับปราสาทนครธม ที่นครธมประกอบด้วยปราสาทหลายแห่ง ที่โดดเด่นที่สุดคือปราสาทบายน
บายน อังกอร์บายน ถือว่าสวยเนาะถือว่าเป็นประติมากรรมในอดีต
นี่แหละพระพักตร์ของ อวโลกิเตศวร
ครับ
คิดถึงเรื่องกวนกสิณสมุทรใช่ไหม
ครับ
พวกนี้คือเป็นพวกที่ได้น้ำอมฤตมากินทุกคนแล้ว
ครับ
คือหมายถึงว่าได้งดงามโดยความดี
ครับทำไมถึงมีรอยยิ้มที่เขาว่ากันว่าลี้ลับลึกลับไม่รู้ว่ายิ้มแบบนี้หมายความว่าอะไรยิ้มน้อยๆ
มีรอยยิ้ม
ยิ้มแบบนี้นะครับ
แบบนี้
มีความหมายสี่อย่างก็คือ เมตตา กรุณา
ครับ
กรุณา
มุทิตา และอุเบกขา
มุทิตา
อุเบกขา
อุเบกขา
เป็นรอยยิ้มของพรหมวิหารสี่อย่างเงี้ยเหรอครับ
ถูกต้องครับ
พรหมวิหารสี่
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
นี่แหละคือนามอมฤตที่โลกน่าจะมีอยู่
อ๋อ
โลกน่าจะรับมือในการทำความดีทั้ง4อย่างนี้
ครับ
แล้วหน้าแต่ละหน้านี้ครับคืออาจจะเป็นตัวแทนผู้นำทุกจังหวัดผู้นำทั้งหมดก็คือมี5หมายถึงว่าที่นี้คือมี54ยอดรวมทั้งหมดก็คือแต่ละยอดนี่คือเป็น
ครับ อ๋อ
ผู้นำแต่ละจังหวัดก็คุณแอดคุณครูก็ ผมก็จังหวัดหนึ่งจังหวัดหนึ่ง
ครับ
มองกันโดยความดี
อื
โดยความรักโดยความชอบ
ม
ถือว่าเป็นรายการที่ดีนะครับเป็นสื่อการเรียนที่ดีมาก ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปที่มาจากคลังสื่อการเรียนการสอนจากประเทศไทยที่เขานำข้อมูลจากประเทศกัมพูชามาให้เราได้รับทราบต้องบอกว่าเป็นคลิปที่ดีมากทำให้เด็กไทยเนี่ยได้มีโอกาสเข้าใจแล้วก็ศึกษาข้อมูลจากประเทศเพื่อนบ้านนั่นก็คือประเทศกัมพูชานะครับได้ทราบเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของประเทศกัมพูชาเมืองหลวงนะครับก็คือกรุงพนมเปญประชากรนะครับปัจจุบันเนี่ยประชากรของกัมพูชาก็ 16-17 ล้านคนแล้วแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะนับถือพุทธศาสนานะครับแล้วก็ใช้เนี่ยภาษาหลักๆก็เป็นภาษากัมพูชาอาจจะมีอังกฤษบ้างฝรั่งเศสอะไรบ้างแล้วก็วันชาติของกัมพูชาเนี่ยก็ 9 พฤศจิกายนนะครับส่วนดอกไม้ประจำชาติเนี่ยก็เป็นดอกลำดวนนะครับในส่วนและก็ในส่วนของวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนครวัดนครธมหรือที่เขาเรียกว่าอังกอร์วัด อังกอร์ธมนะครับเราก็ได้ชื่นชมความงามประติมากรรมที่ตั้งแต่ในอดีตนะครับมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังแฝงไว้ด้วยความงามแฝงมาด้วยไว้ด้วยประติมากรรมที่ล้ำค่าเป็นมรดกโลกนะครับก็ได้ทราบถึงองค์พระวิษณุอะไรต่างๆในส่วนของ อะไรนะพี่เลศนะครับพี่ที่เป็นไกด์นะครับพี่เลศสมุทรเนี่ยเป็นไกด์ท้องถิ่นเนี่ยก็ให้ข้อมูลบรรยายข้อมูลต่างๆเนี่ยให้กับอาจารย์ทั้งสองท่านได้เป็นอย่างดีนะครับก็ทำให้เราเนี่ยเป็นผู้ชมเนี่ยก็ได้เข้าใจมากขึ้นนะครับก็วันนี้เนี่ยใครที่อยากติดตามต่อเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับก็อยากจะไปคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์ได้เลยใครอยากจะคอมเมนต์บอกอะไรผมก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็วันนี้เนี่ยก็ มาดูมาทราบข้อมูลเราก็จะได้ข้อมูลมากขึ้นนะครับทำคลิป reaction ไปด้วยได้พูดคุยกับพี่ๆน้องๆชาวกัมพูชาไปด้วยเนี่ยก็รู้สึกดีดีมากๆเลยครับก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปจิบน้ำก่อนช่วงนี้กลับมาเสียงแหบอีกแล้วนะครับก็ต้องขออภัยพี่ด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ